สำนักข่าวซินหัวของจีน รายงานว่าขณะนี้ละครไทย อาหารไทย และชุดไทยย้อนยุค คือ softpower ที่กำลังดึงดูดคนจีนรุ่นใหม่ให้สนใจวัฒนธรรมไทย
ถ้ามีโอกาสนะ ฉันจะไปเที่ยวกรุงเทพ ลองชิมต้มยำกุ้งรสต้นตำรับ สวมชุดไทย แล้วเช็คอินบนโซเชียลมีเดียว่าอยู่ที่พระบรมมหาราชวัง
หลัวเผยเยี่ยน นักศึกษาชั้นปีที่ 4 จากมหาวิทยาลัยครูกวางซีทางตอนใต้ของจีน พูดคุยถึงประเทศไทย มีหัวข้อให้เธอพูดถึงได้อย่างไม่รู้จบ ปัจจุบันวัฒนธรรมไทยอันมีเสน่ห์ได้ดึงดูดใจวัยรุ่นชาวจีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลจากการแลกเปลี่ยนและความร่วมมือระหว่างจีนไทยที่นับวันจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ฉันกดติดตามบล็อกเกอร์ชาวไทยหลายคน ดูพวกเขาแบ่งปันเรื่องราวการใช้ชีวิตในไทย ทำให้รู้สึกว่าไทยเป็นประเทศที่เป็นมิตรและอบอุ่นมาก
หลัวบอกกับนักข่าว พร้อมเสริมว่าแรกเริ่มเธอเรียนรู้วัฒนธรรมไทยผ่านภาพยนตร์จีนที่ถ่ายทำในไทย ก่อนจะเขยิบไปดูละครไทยและอาหารไทยจนหลงไหลประเทศไทย การเผยแพร่วัฒนธรรมภาพยนตร์และละครจีนไทยได้อย่างรากลึกในจิตใจของผู้คนอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานำไปสู่ความร่วมมือด้านละคร ภาพยนตร์และเนื้อหาออนไลน์มากมายระหว่างสองประเทศ ก่อเกิดผลงานละครและภาพยนตร์ออกสู่สายตาสาธารณชน กลายเป็นสะพานเชื่อมคนรุ่นใหม่เข้าใจวัฒนธรรมของกันและกัน จีนนั้นเริ่มนำเข้าละครโทรทัศน์ไทยตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 21 ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้ชมภายในประเทศอย่างมาก ขณะการพัฒนาอันรวดเร็วของแพลตฟอร์มคลิปวิดีโอสั้นในช่วงไม่กี่ปีนี้ ช่วยให้ละครและภาพยนตร์ไทยน้ำดีเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์ ส่วนเหล่าวัยรุ่นมีส่วนเผยแพร่ละครและภาพยนตร์ไทยที่พวกเขาชื่นชอบผ่านการพากย์เสียงและทำซับไตเติล
ละครไทยไม่เพียงช่วยให้ฉันเข้าใจวัฒนธรรมไทย แต่ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สำคัญของการเรียนรู้ภาษาไทยด้วย
อินรุย บัณฑิตสาวจากสาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยกลุ่มชาติพันธุ์อวิ๋นหนานกล่าว โดยสมัยเรียน อินเคยเข้าร่วมชมรมแปลซับไตเติลละคร และภาพยนตร์ชื่อดัง รวมถึงข่าวสารของสื่อหลักในไทย ขณะเดียวกัน อินยังเป็นนักพากย์เสียงละครไทยคนดัง ผลงานพากย์เสียงของเธอที่แชร์บนสื่อสังคมออนไลน์ มักมียอดกดถูกใจจำนวนมาก โดยอินเผยว่าการพากย์เสียงละครเรื่องโปรดเป็นอีกหนึ่งวิธีฝึกพูดภาษาไทยของเธอรวมถึงหวังว่าการแปลและการเผยแพร่ผลงานเช่นนี้จะช่วยให้หลายคนเข้าใจประเทศไทยเพิ่มขึ้น การสั่งสมประสบการณ์แปลละครไทยสมัยเรียนยังเกื้อหนุนการเลือกอาชีพของอินโดยธุรกิจอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนจีนไทยที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้บรรดาชาวจีนที่เรียนภาษาไทยสามารถเลือกทำอาชีพนักแปลด้านธุรกิจอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนได้ด้วย อันหนึ่ง การเรียนการสอนของสาขาวิชาภาษาไทยตามมหาวิทยาลัยจีนในช่วงหลายปีนี้ได้บูรณาการวัฒนธรรมไทยเข้ากับการเรียนการสอนแต่ละวันเพื่อช่วยนักศึกษาเรียนรู้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เช่น การแข่งขันภาคละครไทย การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย สัปดาห์วัฒนธรรมเทศกาลลอยกระทง หรือวันไหว้ครูของไทย นอกจากละครและภาพยนตร์ไทยแล้ว ยังมีร้านอาหารไทยที่เปิดต้อนรับลูกค้าอยู่ทั่วเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วง ซึ่งมีพรมแดนติดกับกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งทางบกและทางทะเล โดยหนึ่งในนั้นคือครัวบ้านสวนในเขตซิงหนิงของนครนานหนิง เมืองเอกของกวางซี หยางเลิกผู้รับผิดชอบการดำเนินงานของร้านครัวบ้านสวน ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่บริการชุดไทยให้ลูกค้าได้ลองสวมใส่ขณะรับประทานอาหาร เผยว่าร้านอาหารไทยได้รับความนิยมอย่างมาก และต้องจองโต๊ะล่วงหน้าหากมาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ด้านคุณแคนผู้เปิดร้านอาหารไทยร่วมกับเพื่อนชาวไทยหลายคนในนครนานหนิง ใช้ต้นกล้วยดอกไม้และวัสดุอื่นๆแสดงวิธีทำกระทงให้ลูกค้าภายในร้านได้รับชม ขณะคลิปวิดีโอสั้นที่เขาแชร์บนโลกออนไลน์จีน ได้รับความสนใจและแชร์ต่ออย่างล้นหลาม ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในฝั่งประเทศจีนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่นิยมชมชอบอัตลักษณ์ความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีความบันเทิงอาหารการแต่งกาย ซึ่ง softpower นี้ เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความดึงดูดใจชักจูงให้คล้อยตาม โดยปราศจากการคุกคามหรือการแลกเปลี่ยนสิ่งใด นอกจากประเทศจีนแล้ว อีกประเทศหนึ่งที่ประชากรของประเทศนี้จำนวนไม่น้อยที่ชื่นชอบความเป็นไทยมาก นั่นคือประเทศเวียดนาม ซึ่งจากความคุ้นเคยของคนไทยส่วนใหญ่เรามักจะเห็นว่าคนเวียดนามและคนไทยมักจะเห็นต่างและขัดแย้งกันเกือบทุกเรื่องในโลกออนไลน์ จะใช้คำว่าถึงขั้นเกลียดกันเลยก็ไม่ผิดมากนัก แต่อย่างไรก็ตามมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งของเวียดนามที่เขาไม่ได้คิดเช่นนั้น คนเวียดนามกลุ่มนี้เขาชื่นชอบความเป็นไทย อยากมาสัมผัสความเป็นไทย และได้สร้างเพจเพจหนึ่งชื่อว่าสุริไทยแลนด์ที่มีสมาชิกกลุ่มกว่า 300,000 คน ซึ่งสมาชิกชาวเวียดนามแต่ละคนเขาก็จะโพสต์เรื่องราวต่างๆในประเทศไทย พร้อมกับคอมเมนต์ของสมาชิกแบบสุภาพและสร้างสรรค์ ซึ่งต่างจากคอมเมนต์จากที่อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ตุ๊กๆของไทยหลอกเงินค่าโดยสาร 300 บาทจากนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม คอมเมนต์สมาชิกเพจนี้ก็จะคอมเมนต์แบบสุภาพแบบคนมีการศึกษา โดยส่วนใหญ่เขาบอกวิธีแก้ปัญหา บอกเล่าประสบการณ์หากเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะไม่มีการด่าทอคนไทยหรือประเทศไทยแต่อย่างใด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ softpower ที่ทำให้เรื่องที่เราคิดว่ามันจะเกิดความขัดแย้ง ความไม่พอใจ แต่เมื่อพลังของ softpower มันทำงาน มันก็จะมีอานุภาพสามารถทำให้น้ำต้มผักมีรสหวานได้ จบแล้วนะครับกับเนื้อหาของคลิปนี้ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ให้เราทราบด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามช่อง และรับชมวิดีโอของช่องเรามาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ